เปิดยังไงต่อ อ๋ออย่างนี้ อะไรอ่ะ โอเคไม่รู้ ได้ดินสอฟรีด้วย นี่คืออะไรอ่ะ
ครีมป่ะ
อุ้ยแพนด้า อันนี้ก็แพนด้า
ไหนโทรศัพท์ไม่เห็นมี
อันนี้ก็แพนด้าอุ้ยนี่การ์ตูนที่หนูชอบนี่นะ นี่ไง นั่นนี่คืออะไรอ่ะ
ไฟฉายอ่ะ
ที่นี่ป่ะที่นั่นขนแมวเวลาขนแมวติดเสื้อ ใช่เลย
นี่หรือโทรศัพท์อ่ะ
น่าจะใช่ นี่มันของเกี่ยวกับแพนด้าหมดเลยนี่ เป็นการ์ตูนที่หนูชอบดูในช่องบูมแมลงอ่ะไม่ใหญ่ เอ๊ะอันนี้หมานี่มาไง โอเคได้เวลาแกะอันนี้แล้ว โอ้ยโห เขายืดมาก ถ่ายโดนใช่ไหม เหนียวเหนียว
ไม่จะได้ก้อนหินมาล่ะ
<laughs> ไม่ใช่หรอก โอเคมีอะไรได้เวลาแกะแล้ว โอ้ยตีนิ้วตัวเอง เจ็บเจ็บ ฝั่งไหนอะฝั่งนี้แหละ เจ็บแล้วก็เปิด ในนี้คืออะไรอะ จิ๊บ โอเคแค่นั้นแหละอ่ะแค่นี้ก็ได้
กูมันหลายเรื่อง